ขับรถเล่นกันดีกว่า หมดวะ <laughs> น้ำมันหมดปะเนี่ย หมดน้ำมันหมดอ่ะทุกคนดูน้ำมันก่อน หมดปะวะ ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Way อีกแล้ว เมื่อวานนี้หลังจากไม่ได้เอามีโอไปสนาม แล้วเมื่อวานทิ้งไว้บ้านเพื่อนไง แล้วมาขับกลับ ขับรถเล่นกันดีกว่า <laughs> ใครเข้ามาใหม่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับทุกคน
Okay.
น้ำท่วมน้ำท่วมโอ้ยแค่ โอ้ยโอ้ยเครื่องเย็นเครื่องเย็น เฮ้ยไม่เครื่องเย็นเลยน้ำมันหมดวะ <laughs> น้ำมันหมดปะเนี่ย หมดน้ำมันหมดอ่ะทุกคนดูน้ำมันก่อน หมดปะวะ น้ำมันหมด <laughs> ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน <laughs> น้ำมันหมดอ่ะเดี๋ยวทีบเอาก่อน ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิป คุยกับ ท่านผู้ชมแล้วกันเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งมาเม้นผมนะใน YouTube บอกว่าให้ผมทำคลิป ขี่รถเล่นไปคุยกับคนดูหน่อย ให้เราประสบการณ์ชีวิตอะไรไม่รู้ ก็ โอเคเดี๋ยวไปคุยกันเรื่อยๆขี่รถกลับบ้านด้วย <laughs> น้ำมันหมด ควันออกท่อเลยวะทุกคน อ้าวเปลี่ยนคลิปเฉยเลยกู จะถ่ายคลิปวีโอขี่รถเล่นเรียบร้อย ก็สำหรับเมื่อวานนี้ สนามสุพรรณไม่ได้ มีโอ มาเล่นไม่ได้ทุกคนก็เลยเอากลับบ้าน ก็ได้แค่สแมัช ก็ เล่นไม่ได้ลื่น ลื่นมากทุกคน แต่ก็สนุกดีนะ สิ่งแบบใหม่ ถ้าผมจะแว้นฝนตกผมก็แว้นอะทำไมเหรอ ก็ฝนยังตกอยู่เลยนะทุกคนบางครับฝนตกบ้างดูแลตัวเองด้วย น้ำจะท่วมแล้วนะบ้านผมเนี่ยชัยนาทจะท่วมแล้ว คลองดินจะท่วมแล้วนะ กล้องจะพังไหมนี่นู่นเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะเห็นน้ำท่วมป่ะ แน่นตัก ก็ กว่า ทำไมผมถึงบางคนก็เคยถามว่าทำไมผมถึงเริ่มทำ YouTube นะ ก็ผมเริ่มทำ YouTube วันที่ 23 เมษายนน่าจะใช่นะทุกคน เมษาที่ผ่านมาทำมาประมาณ 6 เดือนแล้ว ก็ที่เริ่มทำก็เพราะว่า ตอนนั้นผมตกงานตอนแรกผมทำงานอยู่นนทบุรีนะ ถ้าคนติดตาม TikTok ตอนแรกก็จะรู้ว่าผมทำงานอยู่นนทบุรี แล้วก็ ทีนี้ผมลาออกจากงาน เพราะว่า ก็งานผมก็เก็บเงินกู้แหละ เมื่อก่อนผมเก็บเงินกู้ไปเป็นรายวันอยู่ แล้วทีเนี้ย ยุคโควิดไงทุกคน เราต้องมากดดันเขาอะ แล้วเราก็เก็บไม่ได้ต้อง บางทีเราก็ต้อง คำพูดแรงๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากพูดไงผมก็เลยตัดสินใจลาออกดีกว่า นะเพราะว่าพูดไปแล้วไปเขาก็ไม่มีกันทุกคน เพราะว่าเปิดร้านอะไรกันไม่ได้เขาว่าสั่งปิดหมดตอนนั้นอะ ผมก็เลยกลับบ้านมาอยู่บ้าน แล้วก็เลยคิดไปคิดมาแล้วทีเนี้ยผมติดตาม YouTube พี่นิวอยู่แล้ว เอาง่ายๆมีพี่นิวเป็นไอดอลอ่ะผมดูแกตั้งแต่แกมีแค่2 คันนะรถอะ ดูตั้งแต่แกหัดทำ ใช้ทีเป่าเองอะไรเองพวกเนี้ยพวกฟิล์มลอยน้ำ MSX อะไรพวกเนี้ย นั่นแหละผมติดตามแกตั้งแต่ตอนนั้น แล้วคือผมเป็นคนชอบแต่งรถอยู่แล้ว เมื่อก่อนผมมีรถจะ 4-5 คันนะก่อนผมจะทำ YouTube นะแล้วผมก็ขายบ้าง เที่ยวเกเรปล่อยยึดบ้างอะไรบ้าง จนแทบไม่เหลือเลยนะรถ มาเหลือโซนิกกับซูเปอร์คัพแต่ซูเปอร์คัพโดนยึดไปแล้วโดนตำรวจยึดนะทุกคน อาการเดียวกับพี่นิวเหมือนน้องเจ้าหวานพี่นิวอะ ก็ถ้าเอาออกมันก็หลายบาทครับเป็นหมื่น 20,000 30,000ก็เลยตัดสินใจปล่อยทิ้งไป แล้วทีนี้ผมก็เหลือโซนิกอยู่คันนึงแล้วทีเนี้ย ผมไปลง TikTok ลงโซนิกผมยกเครื่อง CB ขึ้น แล้วคนสนใจเยอะครับทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจคลิปแรกของผมเลยว่าใครเคยดูก็อาจจะเคยเห็นนะ หัดให้เนี่ย รูปเสื้อเป็ดเนี่ย หัดให้มัน ถ่ายขี่โซนิกหัวโตผมครั้งแรก คนดูตอนนี้ วิวว่า7 หรือ 8,000เนี่ยทุกคน นั่นแหละจุดเริ่มต้นช่องผมเลย กล้องยังกากกล้องถามว่ากล้องกากไหมกล้องโทรศัพท์ผมไม่ได้กากทุกคนแต่ตอนนั้นอะ ผมไม่มีแอปตัดต่อผมไปโหลดไอ้นี่ อะไรวะ อะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วมันมีลายน้ำมาทุกคน มันเบลอเว้ย เพราะว่าถ้าอยากให้มันชัดมันต้องเสียเงินใช่ไหมล่ะแล้วตอนนั้นผมไม่มีเงินเลยมีรถคันเดียว ไม่มีเงินสักบาทตอนนั้นอะ ตอนเก็บมันกู้เงินเยอะนะแต่ใช้หมดโอ้โหเที่ยว เพไปเรื่อย ก็ นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็จะใครถามเรื่องแฟนมีไหมเนี่ยครับแม็กมาครับมีโออยู่เนี่ย ก็คบกันตั้งแต่ ผมทำงานอยู่นนท์นะตอนนี้อยู่กันมา9 เดือนแล้ว หลายคนถามเยอะว่าแฟนพี่ไปไหนพี่มีแฟนไหมอะไรเลิกกันหรือยังเคยเลิกกันไปแล้วครับแล้วก็กลับมาเกเรกันต่อ <laughs> แต่กันไม่ขาดไงเลิกกันหลายรอบแล้ว ก็สรุปคลิปนี้ปิดคลิป คุยกับคนดูไปเฉยเลย <laughs> ก็ ผมจะหยุดทำช่องก่อนนะทุกคนจะทำแค่วันที่24วันสุดท้าย แล้วก็ผมไปทำงานนนท์อีกแล้ว กลับมาเดือนละครั้งนะทุกคนอาจจะสั่งของมาตุนๆที่บ้านไว้กลับมาอาจจะทำคลิปดองไว้ลงเดือนนึงก็อาจจะประมาณ 5-6 คลิปแล้วทุกคน ว่าผมจะกลับมาทำ YouTube เต็มที่เลยอีกทีนึงหลังปีใหม่ ทำหลังปีใหม่นะ เพราะว่าจะไปเก็บเงินซื้อกล้องซื้อของที่ต้องใช้ก่อน ก็ตอนนี้ผมจะซื้อ ความคิดผมจะซื้อรถใหม่อีก3 ลำ 1 คันคือ125หัวเถิก แล้วทำ59ชัก5ตลอ แล้วก็เซอร์วิโก้2ทีเซอร์วิโก้150อีกคันยังไม่รู้นะจะเอาอะไร แต่อาจจะออก110 LED อีกคันหนึ่ง เพราะว่ากระแสกำลังมาไงว่าช่วงนี้ผมก็แย่อยู่เลยต้องมาทำงานก่อน ก็ขอบคุณที่ติดตามครับตอนนี้ก็ 5,000 กว่า sub แล้ว ถือว่าไวในระยะหนึ่งนะเพราะว่าช่องเรามันเป็นช่องแบบ เป็นช่องไม่มีสาระเป็นช่องรถอะสำหรับคนชอบแต่งรถคนรักรถจริงๆอะ เราไม่ได้ช่องบันเทิงไง ถ้าเป็นพวกช่องบันเทิงพวกสายฮาพวกสายกินเขาก็จะ sub เยอะหน่อย sub ขึ้นไวถูกไหม แต่ผมมันช่องรถผมรถอย่างเดียวเลยไงตอนแรกผมทำ reaction แล้ว ถามว่า reaction ที่ผมเคยทำ มันดีไหม มันก็ กระแสมันก็ดีนะทุกคนไลค์มันก็เยอะนะ200-300ไลค์ขึ้นเลยวิวก็ หลายพันอยู่ เบาเบาตัวเบา เบาก่อน ไม่เบาเลย <laughs> โดนทุกคนน้ำท่วมแล้ว ก็ ใส่กระสอบทรายกันใหญ่แล้วทุกคน ถ้าฝนตกอีก2 คืน 3 คืนอาจจะท่วมนะ ก็ใครเข้ามาใหม่ผมฝากกดไลค์ให้ถึง200ไลค์นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย แต่ผมอยากได้เลยดีว่ะทุกคนรถไว้ลุยป่าสักคันหนึ่งว่ะผมว่ามันว่ะ เห็นที่เขาเอาเวฟมาทำกันไหมนั่นแหละ <laughs> ก็ช่วงนี้ TikTok ผมก็จะไม่ค่อยเล่นนะทุกคนเพราะว่า TikTok แป้งร้อยพ่อพันแม่เอาจริง ไม่รู้เหี้ยแล้วแม่งก็ด่าไปทั่ว จุกู <laughs> หาปลาหาปลาวิถีชาวบ้านครับทุกคน ชนบท ถนนเส้นนี้หน้าแว้นจริง วีโอน้ำมันหมดแล้วทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมขี่รถเล่นให้ดูแล้วกันวีโอ ถ่ายนานยังวะเนี่ย10 นาทียังวะ <laughs> ผมจะพยายามทำคลิปได้ประมาณสัก10 นาทีนะ เพราะว่า ถ้าสั้นไปมันก็จะแบบ เปื่อนๆเปื่อยๆ แต่คลิปเนี้ยตัดตายเลยทุกคนพูดเยอะชิบหาย <laughs> อุ้ย คำหยาบอีกแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับบ้านสวยครับทุกคนต้องมีให้ได้เลย เป็นล้านก็มา เอ้ยคันนี้ยังหมดอีกคันนะเฮ้ยคันนี้หมดอีกคันกลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องโทรตามน้องชมพูที่บ้านนะเรียบร้อย10แม่ผมนะ ก็เป็นคลิปคุยกับคนดูว่าเห็นน้องเขามาเม้นเมื่อคืนนี้ผมก็ไม่เคยทำนะคลิปคุยทั้งคลิปกันขนาดเนี้ย วีโอผมเละหมดเลย ก็แมสโคตรเละ หาปลาตกปลากันใหญ่เลย ก็ พูดอะไรดีอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงจะชัดเปล่านะทุกคนหมอพูดเต็มที่แล้วถ้าดังกว่านี้ก็ต้องตะโกนแล้วแหละตะโกนมันจะฟังไม่รู้เรื่องอะดิ อะไรนะมีใครถามอะไรอีกปะวะ นึกก่อนแป๊บนึง ไอเรื่องอายุเรื่องอะไรบอกไว้หมดแล้วแกบอกไว้หลายคลิปแล้วน่าจะไม่มีแล้ว น้ำท่วมจริงวะทุกคนนะ บ้านใครท่วมบ้างเนี่ย วันที่25ผมจะไปอยู่นนท์แล้วนะ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะกลับมาทำแน่นอน จะกลับมาให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สแมัชนี่ต้องจัด59วาโซชัก3หรือเปล่านะ แต่ถ้าเล่นโคตรแข็งนะทุกคนเมื่อวานขับมือของหมดเลย ไม่ไหวเลย โอ้โอ้ หลุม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  เฮ้ยเฮ้ย มันน้ำมันจะหมด <laughs> โอ้พูดกันใหญ่ทุกคน น้ำจะท่วม <sighs> จะถ่ายคลิปวิดีโอซะหน่อย น้ำมันหมดค่ะได้ อะไรกันครับเนี่ย ก็โอเคทุกคนคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็พูดเรื่องที่ว่าทำ อะไรแรงบันดาลใจถึงทำ YouTube นะ ก็มีประมาณนี้ทุกคนมันคลิปขี่รถเล่นคุยกับคนดูไป นอนหมานอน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  ไม่หลบจริงอะ ก็โอเคทุกคน ใครเพิ่งเคยเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดไลค์ถึง200ไลค์นะทุกคน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี
Don't stay awake for too long. Go to bed.
Make a cup of coffee for your head. I'll take you walking down the hallway.
Performing by Dede Bedeng Remix.